ที่ทหารได้มาช่วยครับ มันน้ำหมูน้ำมันเนี่ยกับแป้ง ครับ
แล้วช่วงนี้
ที่ ช่วงนี้เป็น มันก็ ลำบากหน้อยเนาะครับเนาะอย่างกับแป้งตัว ขอบคุณจัดหนักครับที่ทหารได้มาช่วย ทุกๆคน
โอเค